กระสุนก็ไม่มีแล้วทุกคน
กูกลายเป็นอันโนหนึ่งแล้ว
หมดแล้วกูหมึกหมดแล้ว
กูนำให้กูนำ
เฮ้ยกระสุนปืนกูพอดีเลยเยี่ยม
ก็ใช้ปืนเคาะ ใช้ปืนเคาะเอาพี่
ได้ปืนละได้กระสุนแล้ว
ไม่รู้มันเคาะแรงป่ะนะ
ได้แม็กหนึ่งไม่รู้ว่าไม่แรงถ้าไม่รีหรอก
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เออสวย เอาเรื่องว่ะ ไม่เอามึง
ไวเปอร์มันไม่สามารถปรับโหมดได้นี่คือข้อเสีย
ไม่เอา
มันเป็นวัว
หน้ามึงอะ เย็ดแม่พอที
ปืนโบกหัวเอาปืนโบกหัว
บนรถที่มันมีปืนป่ะจะไม่มีกูดูในคลิปมา ไอ้มีไอ้เหี้ยปืนเริ่มต้นมา
มีแล้วก็ไปปืน
เอาไว้ก่อนจะสำรอง
ปืนก็เป็นปืนเหรอวะ รถตำรวจที่ไม่มีปืนที่กูรู้เลยท้ายรถต้องมีลูกซองดิ
เมื่อกี้มันบอกว่าทำลายได้มั้งหลังรถ
ประตูซ้ายมือ
หลังรถคันไหนอะอะไรทำลายได้
ขาวอะไม่รู้มันบอกอะไรมันบอกว่าทำ
ลองดูดิเผื่ออาจจะมีปืนอยู่ท้ายรถก็ได้นะ
เพื่อนมีปืน
มันบอกว่ามันต้องใช้ค้อนอะไรของพี่มันมั้ง
อ๋ออะคอน
บอกว่า
โอ้คอนกูพังไปแล้วโอ้ยไซมอน
สเลดปะ ไซมอน
ใช่เราต้องปีนออกไปข้างนอก
อ๋อโอเคโอเคยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนยิงได้ยิงได้ปะ
ยิงได้ดิ
ตรงที่มันยิงได้น่าจะยิงได้เห็นไหมตอนนี้มันน่ามีน่าจะมอง
นี่ได้ได้
ที่ตัวใหญ่บ้า
รถ เหี้ยเก็บเหลือปืนไปยิงไซมอนเลยอ่ะ
ถ้าผมบอกไม่เหลือ
เหลือแม็กเดียวแล้วตอนนี้
ให้ขึ้นบันไดไปเหรอ
อาจจะมีของอ่ะ
ฟองเหลือนัดเดียวแล้ว
เฮ้ยสลิงแตก
โอ้ยเฮ้ยมีปืนตัวปืนตัวปืน ปืน drop ปืน drop ไอ้ก๊อกก๊อก
ยิงกระบาลมันเอาปืนเลยเอาปืนเลยเอาเลยแค่คุย
drop ก๊อก drop ก๊อก drop ไปไปไปสักคน
เก็บเลยอุ้ย กูโดนใครตีวะ
เปล่าพี่กดดอท
โอ้แดม
สอง
เฮ้ยเลื่อย
เรื่อยเหรอ
เสียงเลื่อยเสียงเลื่อยเสียงเลื่อย
ใช่
เดี๋ยวกูแทงเองน้อง อุ้ย
นัดเดียวเลย
มากูไปหิวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรอล้มไปดีกว่า
เฮ้ยกูยิงมันไม่ตายไอ้เหี้ย
หน้ากูมาแล้วมาแล้ว
โอ้กูล้มไอ้เหี้ยปืนหมด
โอ
โอ
โอ้ชิกูไม่มีกระสุนแล้ว
้ย ไอ้เหี้ยกูจะเก็บสักกี่แล้ว
ไอ้กูขอไม้โง่ๆก็ได้
โอ้ได้ปืนนะเอาได้มีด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  pocket knife
เอ้ยเจ๋ง เข้ามาเลย
ดูดีกว่าไม้เยอะ โอ้ยไม่อยากตีเลย
อย่าไว้หนุ่ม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 
ลุมแทงไอ้เหี้ย
รู้จักไหมหนุ่มอ่ะให้มีดเปื้อนเลือดเลย
เฮ้ยกดขี้ขวาเปลี่ยนท่าได้โอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าโจมตีแบบรุนแรง
เฮ้ยถ้าจิ้มอย่างเงี้ยนะน่าจะรุนแรงกว่า
กู
ไอ้เหี้ยไว้หนุ่มไอ้เหี้ยไว้หนุ่มไว้
จิ้มแบบน่าจะช้ามาก
โอ้กูไวหนุ่มยัดแม่แวว
หนุ่ม คืนนี้พระจันทร์สวยคืนนี้พระจันทร์สวย
อีดอกเข้ามานี่มึงอ่ะ เอ้ยมันช้ากว่ากูอันนี้ดีกว่า <laughs> แบบเคาน์เตอร์ดีกว่า
กูไอ้หนุ่มนี่
เคาน์เตอร์น่าจะเร็วกว่า
แต่เคาน์เตอร์มันเร็วอะมันปาดข้าง
ขโมยเลยเดี๋ยวมีไว้หนุ่มกูไอ้เหี้ย อย่าตีเล็งนะเดี๋ยวทุบไปเวียน สลิงแตก
สลิงแตกเลย
ยิงหัวยิงกระบาลหรือว่าร้อยมันมาดีวะ ร้อยมันเดินมาไหม
เราควรจะยิงไอ้เป็ดนั่นปะ
ควร
เนี่ยกูล่อมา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 
เอ้ย ไม่ต้องก็ได้มั้ง
กูล่อมากูล่อมามันกำลังมา
เพราะว่าเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปบันได
เรา เอามีดจิ้มมันเอามีดจิ้มมันจิ้ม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 
เดี๋ยวได้ตูลิง
จิ้มเลยจิ้มเลย
หยิบ
อย่าตีลิงนะมึงเดี๋ยวตูลิง
อ้าว
โอ้ยยี่
อ้าว
เฮ้ยแล้วอย่างงี้กูก็ซวยเดี๋ยวตัวกูจะทะลุออกไปข้างนอกไหมเนี่ย
ไม่สวยไม่สวยไม่สวยดูอยู่ดูอยู่กูดูอยู่
ลุกเลยลุกเลย
ก็ต้องยิงแล้วไอ้เหี้ย
อย่าตีลิงนะมึงเดี๋ยวตูลิง เฮ้ยกูจะสลิงแตก
อยู่โดนผนึก
กูโกหกวะเนี่ย
งั้นมันก็อยู่ผนึกตรงนั้นไอ้เหี้ยโดนผนึก เลยมึงล่อให้ไอ้เป็ดมาทุบไอ้โลมาดิเผื่อมันหายบั๊กไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวได้ กูจะล้มกูจะล้ม
เสียดายเลือด
กูก็จะล้มไอ้เหี้ย อ่ะรอมารอมา
กูรอมาแล้วกูรอมาแต่มันจะทุบหน้ามึงเรามาไม่ต้องห่วง
เออ จัดการ
มันจะทุบหน้ามึงอย่างโหดร้ายที่สุด
แล้วมึงก็รอชูไอ้โลมาด้วยเอ้ยเดี๋ยวกูต้องรอชุบนี่หว่ามึงรออยู่
แต่มันกลัวกู มันกลัวกูมันกลัว
นี่มานี่มานี่
อย่าไปว่ามันกลัวกู
ตัดตัวจะมา
เหยียบซ้ำด้วย ใส่แตกแน่มึงเนี่ย
เหี้ย
เหยียบซ้ำเรามากด
ตัวทำไม
E กด E ที่ E ดิวได้ปะกดนั่งแล้วกด E ที่ E ดิวเออ
ไม่ได้แล้วนี่ไง
แล้วไงต่อแล้วเหยียบเลย
แล้วกูอ่ะ
โอ้
เฮ้ยกูได้เจชิ
เริ่มมาอยู่นะ
trust me bro trust me
กระสุนไม่พอยิง
มันมีสองตัวนะเว้ย
trust me bro trust me ไอ้นี่เป็นไงเออโด
โดนถีบไม่ดูหาย
ไม่โดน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 
เดียวก่อนแล้วกัน
โดนเป็ดลุงกระทืบ
ผมมีเทคนิคอยู่นะพี่ดิวคือเราไปถึงเนี่ยเรารีบวิ่งขึ้นแบบบันไดไปเลยเว้ย แล้วมันจะเหลือแต่ตัวเล็กๆเอาป่ะแจกกระสุนดิ
เอาปะล่ะ ไปใครไปก่อน
เราขึ้นบันไดไปเลยก็ได้เคลียร์ตัวเล็กๆไว้หมด
ก็ใช่ไง นี่ไง
ไอ้ตัวเล็กๆขึ้นบันไดไม่ได้ว่ะ
โอ้ยโอ้ยเกือบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไป ชิวเลยชิวเลยชิวเลย
เกือบโดนกระทืบแล้วไอ้สัตว์เกือบโดนเปะกระทืบเลย
ทำไม หาไซมอนและใครแม่งดีกว่า
เจอไล่เหี้ยไซมอน
ชุดชุดชุด
ไซมอนถือไรเฟิลไซมอนถือไรเฟิล
อุ้ย
โอ้ shit
คุยอะไรสัส แล้วมึง
กูเลยไปกูมี snipe ไอ้เหี้ย
เออกูไม่ต้องห่วงผม
แต่ว่าเราต้องเจอเรื่อยนะ
มี snipe อยู่มี snipe เอ้ยเดี๋ยวใครก็ได้ไปล่อเรื่อยแล้วไปยิงสู้ไอ้ตรงที่เรายิงไซมอนเมื่อกี้ดีกว่ากูว่า work กว่า
เดี๋ยวรอมันรอมันเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอใครเลือดน้อยสุดใครเลือดน้อยสุด
ตรงนี้แคบ กูไปรอตรง
เวก
ไซมอนนะ
เราวิ่งนะเราวิ่งนะทุกคนเดี๋ยวกูวิ่งไป
ไม่ต้องห่วงทุกคนรออยู่ที่ไซมอนหมดแล้ว
กูอยู่ที่ระเบียงมันโดดขึ้นระเบียงไม่ได้
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ช่างแม่ง มา วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
มันหยุดแล้ว
เอา
เฮ้ยนี่
ว้ากูเดา
วิ่งขึ้นมาวิ่งว้า
ว้ากูเดา มันติดกูมันติดกูยิงมันยิงมัน
กำลังไป
มันติดกูมันติดกูยิงมันยิงมันยิงมัน เออมันติดกูมันเป็นแผลมันเป็นแผล
ขอบใจมากเลยพี่ดี hitbox ของมึงช่วยชีวิตพวกเราไว้ตั้ง
มันเป็นแผลมันเป็นแผลกูบอกแล้วเนี่ยแผนกูทั้งหมด
โอ้กูยิงไปสามนัด
มึงยิงไม่โดนเหรอวะพี่
กูยิงไปสามนัดไม่ตาย what ไปขวานมันนะ
อุ้ยเด็กดอก โอ้ยสัตว์โดนกูเต็มเต็ม
ปืนกระสุนนี่เหี้ย
กูรอล้มเลยแล้วกันแล้วรีเลือดเอา อุ้ยเฮียลาดกระเป๋า ผ่านซ้ายไปเจอปืนเลยสัตว์
หันซ้ายไปเจอปืนปั้ง
ผ่านซ้ายไปไม่ท่าคอมกูส่งกูกลับบ้านเลย
หนูอันเนี้ยสเต็ปหนู
หนู
เฮียสเต็ปหนูทอยเว้ย
มัน drop ปืนมัน drop ปืนมัน drop ปืน
เอาปืนมานี่เลยเฮียค่าเสียหายสัตว์อันนี้อ่ะประตูแม่งหน้าตาแปลกดีตรงนี้แหละ
น่ากลัวจังวะ
มิดลัก 16
ใครมันเป็นคนสร้างถนนอย่างนี้วะไอ้เหี้ยซองอันนี้ผมขอแล้วกันเพราะผม
มีดปล่อยหนุ่ม
first aid ลูกซอง
เอาไปเลย
นี่อะไรอะลูกโม่ไอ้กูเองมาเพราะว่าปืนนี้กูหมดละ
โม่ไปเลยไปเลย
เย้
เอาโม่ไปเลย เอาแล้วใครเก็บโม่ไปคนวะ เป็นฟิลิปปินส์
กูบอกอยู่ว่าปืนนี้กูหมดแล้วที่กูจะเก็บโม่
ปืนผมก็มอผมไม่มีปืนพก
ก็คนแล้วก็บอกกันไหม
เออ
เออ
อุ้ยแต่ทันอุ้ย้
โอ้ยเย
ผ่านไปผ่าน
มันเดินขึ้นบันไดเป็นไหม
ที่ทางเดินไม่ใช่หรอ ทางเดินเราไม่ใช่หรอหรือว่ายังไงเฮ้ยมันขึ้นบันไดไม่เป็นว่ะ
ทางเดิมนี่ เฮ้ยนี่มันทางเดิมทางนี้แล้วมันจะไปทำไม
โอ้ยลื่น
ไม่ก็มันให้ไปทางนี้
มันขึ้นเป็นมันขึ้นเป็นมันขึ้นเป็น
โอ้ยมันเป็นมันขึ้นเป็น ต้องยิงแล้วล่ะไอ้เหี้ย
มันไม่มีทางไปทางนู้นอ่ะทางนู้นมันไม่มีให้ไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเชื่อกู ไม่ได้ว่ะ
Baba Booey.
<laughs>
พี่ดิวทำไมไม่ยิงอะทำไมไม่ยิง
หัวหน้าพง หมดแล้วแย่สุดหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มีไซลิงสองอัน
มาอีกอันหนึ่ง ไม่ต้องยิงแม่งแล้วก็ได้เฮียเดินผ่านไปก็จบแล้วไอ้สัตว์ตัวเดียวเอง
เหลืออันเดียวละ
เราไม่ได้ตัวนี้ไม่ยืนกลัวมึงดูไม่เป็นเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ เอ้า ไอ้เหี้ยกูจะวิ่งไปใครมันวิ่งตัดหน้ากูเห็นหน้าไอ้เหี้ย
ทุบแม่งดิทุบแม่งขึ้นมาดิ
แม่งบอกให้ไปทีละคนไอ้สัตว์ไปด้วยกันหาพ่อ
ลูกซองตรงทางขึ้นอ่ะเก็บลูกซองแล้วไป
เออ เห็นแล้ว
มันเอาก๊อกยิงแสกนะ <laughs> กู
ไอ้เหี้ยไปเก็บไป
เนี่ยมี S16 เนี่ยหยิบไปดิ
ไหนไอ้บอกกูไอ้บอก
เนี่ยมันก็วางอยู่ต้นไม้เนี่ย
ไหนวะ
the tree
เหี้ยต้นไม้แม่งงอกเป็น M16 หรอวะเนี่ยที่นี่ไม่เห็นรู้เลย
เจ๋งว่ะน่าหาปลูก
<laughs> น่าจะปลูกไปว้ายเหี้ยโอ้โหเต็มหน้ากูเลย
น้ำดิน้ำดิ
เฮ้ยฮอน
โอ้มันเยอะจัง
เยอะว่ะ
โอ้กูตายกูตาย
เออกูตายลงมายิงก่อนยิงไปก่อน
กูดี
เยอะไปเยอะไป
แล้วกูดีกูอยู่ในซอย มันมีของมันมีค้อน
นี่อะไรค้อนอ๋อ
drop ด้วยเอาค้อนไปใครเอาค้อนอ่ะ
เอาค้อนดิค้อนน่าจะเอาไว้ทำอะไรข้าวของน่าจะได้กระสุน
กูไม่เอา
ไอ้ลูกซองลงมา
ค้อน เพราะมันตีช้ามากเลยเก็บไปเป็นเคเทมนะค้อนอ่ะ
เฮ้ยไหน
เลย
ขวามีปืนอะไรวะปืนพกติด
เอ้ยไอไวเปอร์
ท้าย
กูเอง
ไวเปอร์ไอ้อ้ำไวเปอร์ โอ้ยเฮียเลื่อยหลังเลื่อยหลังมือเลื่อยหลังมือ
พาวเวอร์ ว้า ไอ้เหี้ย ที่มันเกิดข้างหลังทำ
เป็นแผนการขอยอ้ำ
มันเป็นบอสมัน
เหี้ย
มันเป็นแผนการขอยอ้ำ
เป็นบอสมันเป็นบอสพี่อ้ำมา
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะไอ้เหี้ยศพกูยังกระตุกอยู่
เอาเล่งหัวเล่งหัวกูบรรจงเลยบรรจง
<laughs> ศพกูยังกระตุกอยู่
กูบรรจงบรรจงเล็งหัว
ถึงแม้ว่าเขาจะตายแต่เขาก็โคตรจะมีประโยชน์เลย
เออ เชี่ยมันเป็นแผนการของไอ้อ้ำเหรอเนี่ย
มันเป็นแผนเว้ยมันแผนเมกาเคเวอร์
กูเข้าใจผิดว่าไอ้อ้ำมันหลบไม่ทันจริงๆแล้วมันเป็นแผนทั้งหมด
มี
ประสบการณ์40 ปีที่คาเฟีย
ไอ้ทุบแม่งนี่สัตว์
โอ้มี
กูโบกเลยปืน
เหี้ยมีดก็มีไอ้สัตว์
<laughs> ไม่มันสับช้าไงมัน
เออปืนเนี่ยของแข็ง
กูก็ไม่รู้กันว่าการถือมีดมันช้าขนาดนั้นได้ไง เฮ้ยเตียง ใครมีสไนป์มั่ง
กูมีลูกโม่ลูกโม่ได้โม่ได้โม่ได้
รอแม่งที่เตียง อ้าวเรียบร้อยเฮียโดนแล้วหนึ่ง
โม่แรงอยู่
เออเสียกระสุนนัดหนึ่งเลย
ไม่มีสไนด์ด้วย
ตรงนี้มีทนายตรงนี้มีทนายใครเล่นทนายไม่เล่น
กูเอง
โอ้
โอ้ลั่นมา
โอ้ชิบหายแล้วกระสุนหมดแป๊บนึงแป๊บนึงกระสุนหมดแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โอ้
เ
โอ้โอ
เอ้ามันวิ่งเข้ากำแพงไปแล้ว
้
อาปืนดรอปด้วยเอาอะไรของมันวะ
โคตรโหดเลยยังวิ่งเข้ากำแพงหา น่าอันนี้น่าจะ
ว้ายเฮีย ต้องถือปืนแล้ววะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตำรวจมีปืนทำไมไม่ใช้
อยู่ดีก็เพลงระทึกอะไรของมันวะเช็คมุม เกม tactical tactical เช็คมุมเช็ค
มุมเช็คมุม ready or not
tactical tactical
ready or not
ซองตรงนี้มีลูกซอง
ยิงไข่แตกไอ้เหี้ยลุมแม่ปลา
ตรงกูมีลูกซอง
ใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละทางนี้
กลัว
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วปากกลัว
แหละแต่ว่าต้องปากตัว
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อย อ๋อหลังนี่เหรอ
ดูร่องดิดูร่องให้มันเหยียบดินั่นแหละนั่นแหละ
ต่อไปต่อไปอ๋อ อ๋อได้เฉยไปโดดมาเออไปกดเลย
นี่ไง